เคยมีหลายครั้งครับที่เพื่อนๆของผมถามว่าทำไงถึงให้ตัวเองผอมได้ ผมได้ยินแล้วก็นึกจะสงสัยครับ ผมก็เลยบอกเขาไปว่า mindset นั้นสำคัญมาก สำคัญสำหรับการลดน้ำหนักหรือแม้แต่ควบคุมมันก็ตาม ถ้าเรามาหักดิบ ห้ามนู่นห้ามนี่ แบบทันทีก็คงจะไม่ดี หรือบอกให้เขาออกไปออกกำลังกายบ่อยๆ ก็ใช่เรื่อง เพราะอะไรแบบนี้จะทำให้เราเหนื่อย และก็หมดไฟไปโดยง่าย แต่ผมก็มีหลักการครับ เก้า ข้อง่ายๆเบื้องต้นในการปิดสวิตช์ความอ้วน โดยที่ไม่ต้องไปออกกำลังกายมาฝากกัน สำหรับใครที่ชอบคลิปสไตล์นี้กับคำถามใกล้ตัวที่เราไม่เคยเจอกันในห้องเรียน ก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผม RAKGUIDE ด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ข้อแรกครับ เคี้ยวให้ละเอียดและช้าลง การเคี้ยวอาหารให้ละเอียดนั้นจะทำให้เรากินช้าลง และกินอาหารน้อยลงตามมา ในขณะเดียวกันก็ยังทำให้เราอิ่มเร็วขึ้นอีกด้วย โดยคนที่กินเร็วมักจะมีแนวโน้มอ้วนมากกว่าคนที่กินช้า ดังนั้นผมก็แนะนำให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการกินอาหารนะครับ ค่อยๆเคี้ยวให้ละเอียดและช้าลง มากันที่ข้อสองครับ แบ่งอาหารมื้อใหญ่ให้เป็นมื้อย่อยๆ เราควรกินอาหารในปริมาณน้อย ซึ่งแทนที่เราจะกินอาหารมื้อใหญ่สามมื้อต่อวัน โดยแต่ละมื้อก็จะมีอาหารในปริมาณมาก แนะนำให้เปลี่ยนมาเป็นการกินมื้อย่อยๆ โดยแบ่งอาหารเป็นมื้อใหญ่ออกเป็นมื้อย่อยๆ ก็จะทำให้เรากินอาหารในแต่ละมื้อน้อยลง แถมการทำแบบนี้ก็ทำให้เราอิ่มมากขึ้นด้วย ซึ่งการกินอาหารปริมาณมากนั้นถือเป็นการเพิ่มแคลอรี่และเพิ่มน้ำหนักได้นั่นเอง แต่ก็ไม่ใช่กินจุกกินจิกนะครับ ก็ให้กินพวกประเภทผลไม้หรือของที่สบายท้องในช่วงกึ่งกลางระหว่างมื้อ อย่างเช่นหลังมื้อเช้า สอง ชั่วโมง หรือหลังมื้อเที่ยง สอง ชั่วโมงประมาณนี้ครับ สาม ครับ ลดอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ อาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพพวกอาหารแปรรูป อาหารขยะต่างๆ เป็นตัวที่ทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้น ดังนั้นถ้าอยากลดน้ำหนักให้ได้ผล แนะนำให้ลดการกินอาหารประเภทนี้ลง และเพิ่มการกินอาหารเพื่อสุขภาพมากขึ้น และทริคที่แนะนำคือ อย่าพยายามให้อาหารขยะอยู่ในสายตาบ่อยๆ เพราะจะทำให้เราอยากกิน แนะนำให้เปลี่ยนอาหารที่อยู่ในตู้เย็นของเราให้เป็นอาหารเพื่อสุขภาพมากขึ้น ก็จะค่อยๆช่วยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินของเราได้ครับ ข้อสี่ครับ งดอาหารที่มีน้ำตาล ข้อนี้อาจจะยากหน่อยนะครับ เพราะว่าน้ำหวานมันก็อร่อยจริงๆแหละ อาหารหรือเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล เป็นอีกหนึ่งตัวการที่ทำให้น้ำหนักขึ้นได้เช่นกัน โดยเฉพาะพวกน้ำอัดลมต่างๆ หรือน้ำผลไม้กล่องบางชนิด ที่ฟังดูแล้วอาจจะดีต่อสุขภาพ แต่ก็อาจจะมีน้ำตาลสูงได้ ดังนั้นหากไม่อยากน้ำหนักขึ้น แนะนำให้หลีกเลี่ยงน้ำตาลจะดีกว่าครับ ข้อห้าครับ กินอาหารที่มีโปรตีนสูง อาหารที่มีโปรตีนสูงเมื่อกินเข้าไปแล้วจะเป็นการเพิ่มความรู้สึกอิ่ม ลดความหิว และช่วยให้เราได้รับแคลอรี่น้อยลงได้ เนื่องจากโปรตีนมีผลต่อฮอร์โมนหลายชนิด ซึ่งมีผลต่อความหิวและความอิ่มของเรา ไม่ว่าจะเป็นเกรลิน โดยการเพิ่มปริมาณของโปรตีนจะทำให้เราอิ่มนานขึ้น กินน้อยลง ได้รับแคลอรี่น้อยลง และลดน้ำหนักได้ อีกทั้งโปรตีนยังช่วยเผาผลาญและย่อยนานขึ้น จึงทำให้เราอิ่มนานขึ้นอีกนั่นเองครับ เผลอแป๊บเดียวก็มาเกินครึ่งทางกันแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ข้อที่หก กินอาหารที่มีไฟเบอร์ อาหารที่มีไฟเบอร์นั้นก็มีส่วนช่วยลดน้ำหนักได้ เพราะอาหารที่มีกากใยสูงจะทำให้เราอิ่มนานขึ้น ลดน้ำหนักได้ดี นอกจากนี้ไฟเบอร์ก็ยังใช้เวลาย่อยนาน เพิ่มเวลาในการลำเลียงอาหาร และดูดซึมสารอาหารให้กับลำไส้มากขึ้น ทำให้เราอิ่มนาน แถมยังช่วยป้องกันอาการท้องผูกได้อีกด้วยครับ มาที่ข้อเจ็ดครับ ดื่มน้ำให้มากๆ การดื่มน้ำก็มีส่วนช่วยทำให้เรากินน้อยลง และลดน้ำหนักได้ โดยเฉพาะกับการดื่มน้ำก่อนมื้ออาหารประมาณ สามสิบ นาที ก็ช่วยทำให้เราลดความหิว และลดปริมาณแคลอรี่ลง ทำให้เราสามารถลดน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อีกทั้งน้ำยังดีต่อระบบย่อยอาหาร และช่วยในการเผาผลาญแคลอรี่ได้อีกด้วยครับ ถัดมาคือข้อที่แปด ข้อนี้สำคัญมากครับ นอนหลับให้เพียงพอ การนอนหลับก็มีผลต่อความอยากอาหารและการลดน้ำหนักของเราครับ ซึ่งการอดนอนนั้นจะไปขัดขวางฮอร์โมนเลปตินและเกรลิน ที่ทำหน้าที่ควบคุมความอยากอาหาร ซึ่งหากฮอร์โมนเหล่านี้ถูกรบกวน ก็จะเป็นการเพิ่มความหิวและความอยากอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพของเรา ส่งผลให้ได้รับแคลอรี่สูงขึ้น และอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคต่างๆ รวมถึงเบาหวานและโรคอ้วนได้ นอกจากนี้การนอนหลับน้อยจะไปรบกวนฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการเผาผลาญ และเพิ่มความเสี่ยงของการมีน้ำหนักเกิน หรือเป็นโรคอ้วนในที่สุดครับ มาถึงข้อที่เก้ากันแล้วครับ ข้อสุดท้าย ห้ามใช้วิธีที่สุดโต่ง หลายคนใจร้อนมักเลือกวิธีลดน้ำหนักแบบเร่งด่วนหรือทางลัด ไม่ว่าจะเป็นการลดน้ำหนักด้วยการงดแป้งเด็ดขาด หรือสูตรลดความอ้วนภายใน สามถึงเจ็ด วัน รวมไปถึงการกินยาลดน้ำหนัก บอกเลยว่าผิดมหันต์ครับ การทำแบบนี้นอกจากจะทำให้ร่างกายอ่อนแรงแล้ว ยังทำลายสุขภาพกายและใจอีกด้วย เพราะการลดน้ำหนักแบบนี้จะให้ผลในระยะสั้นเท่านั้น หากหยุดหรือกลับมารับประทานแบบปกติหรือแบบเดิม น้ำหนักก็จะขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นโยโย่ ที่สำคัญระบบเผาผลาญในร่างกายยังพังอีกด้วย ไอ้ความอ้วนเนี่ยครับ มันเป็นอะไรที่ไม่เข้าใครออกใครเนาะ ความอ้วนนี่มันทำให้เราทั้งไม่มั่นใจ แล้วก็ทำให้เราพลาดโอกาสหลายๆอย่างไปสำหรับบางคนนะครับ การที่ไปบอกให้คนอื่นไปทำอะไรที่เขาไม่ได้ทำเป็นกิจวัตรเนี่ย มันก็จะยาก ผมเองก็เป็นเหมือนกันครับ อะไรที่ผมไม่เคยทำมาก่อน แบบเป็นกิจวัตรประจำวัน การที่ผมทำถี่ๆติดต่อกันทุกวันน่ะ ผมรู้สึกว่ามันทำให้ผมเรียก เรียกเวลาพักให้กับตัวเองมากขึ้น มันทำให้ผมหาข้ออ้างให้กับเวลาพักของตัวเองมากขึ้น สมมุติว่าถ้าผมแบบอยากจะออกไปออกกำลังกายอย่างเงี้ย แล้วผมตั้งเป้าหมายไว้ว่าออกทุกวันนะ วันละสามสิบนาที ผมออกทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน มันจะได้สักประมาณ สี่ห้า วันครับ แล้วผมก็จะรู้สึกว่า เออ ทำมาเยอะแล้วล่ะ น่าจะต้องพอละ น่าจะต้องพักแล้ว พอผมพักเท่านั้นแหละครับ เป็นมันก็จะเป็นเหมือนการไปปิดสวิตช์ของตัวเองในทันที เพราะว่าหลังจากวันนั้นผมก็จะไม่ทำอีกเลย ผมก็เลยใช้วิธีแก้ปัญหาสำหรับการออกกำลังกายเนี่ย ก็คือให้ทำเป็นแบบวันเว้นวันเอา ทำวันนี้พักหนึ่งวัน ทำวันพักวันหนึ่ง มันก็จะเป็นการซอฟต์ความรู้สึกเราเนาะ เพราะเราไม่ได้ทำแบบเป็นกิจวัตรประจำวันตลอดเวลา การที่เราทำแบบวันเว้นวัน วันนี้ทำ พรุ่งนี้ไม่ทำ หรือบางครั้งเราอาจจะติดใจทำวันนี้ แล้ววันต่อไปทำ แล้วก็พักอีกสองวัน แล้วแต่เราครับ แล้วแต่เราจะปรับกลไก แต่เป้าหมายสำคัญของมันก็คือเราต้องทำให้ครบ ยี่สิบเอ็ด วันครับ หรือว่าครบ หนึ่ง เดือน เมื่อผ่าน ยี่สิบเอ็ด วันไปแล้ว มันก็จะกลายเป็นนิสัยของเราไปโดยปริยาย หรือชวนเพื่อนมาก็ได้ครับ แต่ต้อง แต่ต้องเป็นเพื่อนที่ทำสิ่งที่เราต้องการจะทำเป็นนิสัยอยู่แล้วนะ ต้องสมมุติว่าเราอยากจะออกกำลังกายบ่อยๆให้ได้ เราก็ต้องชวนเพื่อนที่ออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้ว เขาจะมีเทคนิค เขาจะมีวิธีการที่แชร์ให้เราฟัง อย่า อย่า อย่าไปเอาแบบสมมุติเราอ้วน และต้องการจะออกกำลังกาย ไปชวนเพื่อนที่อ้วนเหมือนเรา และต้องการที่จะออกกำลังกายเหมือนเรา ไม่ได้นะครับ มันก็จะเป็นการฉุดเราไปในตัว และทำให้เราไม่ถึงเป้าหมาย มันจะมีเพื่อนของผมบางประเภทครับ เพื่อนที่ เนี่ยเราไปออกกำลังกายด้วยกันแหละ แต่ แต่ตลอดทุกเย็นเลย เกือบทุกเย็นเลย หลังจากมันออกกำลังกายแล้ว มันจะ มันจะกินข้าวเย็นเว้ย มันจะไปหาของกินอ่ะ มันจะไปกินอะไรของมันอ่ะ หนักๆ ซึ่งผมก็ไม่ได้แนะนำให้ทำนะครับ สำหรับการหลังจากออกกำลังกายมาเสร็จแล้ว แล้วไปหาอะไรกินเพื่อมาเติมพลังงานคืน อันนั้น อันนั้นไม่แนะนำครับ อาจจะเป็นกินของว่างๆรองท้องไปก่อนก็ได้ หรือว่ากินพวกเครื่องดื่มเกลือแร่อะไรปกติได้หมดเลยครับ เพราะว่าหลังจากที่เรา เราสมมุติเราออกกำลังกายตอนเย็นเนาะ พอเรากินข้าวเย็นปุ๊บ ไปอาบน้ำ ร่างกายมัน มันก็ยังต้อง มันก็ยังต้องเผาผลาญอยู่ครับ ทั้งๆที่เราอาจจะถึงเวลาตอนนั้นเราอาจจะนอนไปแล้ว ร่างกายก็ยังต้องเผาผลาญสิ่งที่เรากินเข้าไปในช่วงเย็นอยู่ มันทำให้ มันทำให้ร่างกายเราไม่ได้พักผ่อน แล้วฮอร์โมนหรือการเผาผลาญก็ทำงานได้ไม่เต็มที่ เพราะต้องมาเอื้อกับ เอื้อกับการเผาผลาญของร่างกายก่อน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ mindset ครับ mindset ที่ว่าเรา ผม ผมจะไม่ค่อยพูดเลยว่าห้ามนะ อันนี้ห้ามเนี่ย อันนี้ห้ามเด็ดขาด และ แต่อันนี้ต้องทำ ต้องทำอย่างนี้ ต้องไปทำอย่างนู้น ต้องไปทำอย่างนี้ ผมขอให้ตัดคำว่าห้ามกับคำว่าต้องออกไปครับ เป็นว่าสมมุติเราต้องการที่จะลดน้ำหนัก เราให้เราพูดกับตัวเองว่าเราลดน้ำหนักได้ เราลดน้ำหนักแล้ว มันจะเป็นการไปเพิ่มความมั่นใจของเราครับ เพิ่มให้เราทำให้เรามีกำลังใจในการทำสิ่งนั้นมากขึ้นเนาะ เพราะว่าการที่เราลุกขึ้นมาทำอะไรตัวเองหรือกระโดดออกจาก comfort zone ตัวเองอะมันเป็นสิ่งที่ยากอยู่แล้ว เพราะว่าร่างกายเราอะ ร่างกายเราก็ชอบความสบายเนาะ มนุษย์ มนุษย์ก็ชอบติดคำว่าสบาย เราไม่อยากไปทำอะไรที่มันทำให้เราเหนื่อยเนาะ แต่การที่เราจะทำให้หรือเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างไปในทางที่ดีขึ้น เราต้องบอกกับตัวเองครับว่าเราทำได้ ไม่ใช่เรา เราจะทำได้ เรา เราทำได้ครับ ส่วนคำว่าห้าม ห้ามทำอย่างนู้น ห้ามทำอย่างนี้ ห้ามกินอาหารตอนเย็น ห้ามไปกินพวกน้ำอัดลม หรืออะไรที่มีน้ำตาล ห้ามกินพวกแป้ง โอ้โห คือปกติคนเราก็ชอบไม่ เอ้ย เรา คนเราก็ไม่ชอบไอ้คำอุปสรรคแบบนี้อยู่แล้ว ไอ้พวกที่เป็นอุปสรรคอะ เรา เราจะไม่ชอบมันเลยใช่ไหม สมมติห้าม ห้ามไปซื้ออย่างนู้น ห้ามไปซื้ออย่างนี้ คือเรา คือคนเราปกติความรู้สึกเราอะ คือเราก็ไม่ชอบไอ้คำว่าห้ามอยู่แล้วใช่ไหม มีใครชอบบ้างจริงไหม ไอ้คำว่าห้ามเนี่ย เราก็เลยห้ามพูดคำนี้ว่าห้ามครับ คือ คือเราจะทำแหละ เราทำได้ เราทำอย่างนู้น เราทำอย่างนี้ เราอาจจะกินบ้างเพื่อเพิ่ม เพื่อเพิ่มความสบายให้เรา หรือเป็น เป็นรางวัล เออ ผมเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า สมมติว่าเราทำจนมันเป็นนิสัยแล้วเนาะ เราอาจจะต้องแบบใช้ความกล้าฝืนมันสักนิดหนึ่ง ฝืนเพื่อให้ เพื่อให้มันเป็นนิสัยเนาะ เราอาจจะท้ายที่สุดแล้วเราอาจจะให้ของขวัญกับตัวเอง สมมติว่าเราออกกำลังกายมาแล้วสักเดือนหนึ่ง เราเห็นผลมันทุกอย่างแล้วแหละ และเราทำมันเป็นนิสัยเรื่อยๆ ผม ผมให้ ให้เรียกว่าการให้รางวัลตัวเอง อืม เราอาจจะออกไปกินข้าวมื้อเย็น มื้อใหญ่ๆสักมื้อนึง เพื่อเป็นการให้รางวัลตัวเอง และเราก็จะสึกรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำผ่านมา มัน มันมีคุณค่า มันไม่ได้ทำไปเฉยๆ ไม่ได้ทำไปแล้วทิ้งไป ไม่มีอะไรตอบแทน คนเราชอบของตอบแทนชอบรางวัล แต่ในท้ายที่สุดแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องเริ่มทำเลย เริ่มทำตั้งแต่วันนี้ ไม่ว่าจะ ไม่ว่าคุณจะต้องการทำสิ่งใด ให้สำเร็จ ลุล่วงในเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลดความอ้วน เรื่องเป้าหมายในการเรียน หรือเป้าหมายทางการงาน ถ้าคุณไม่เริ่มทำเสียตั้งแต่วันนี้ คุณก็จะไม่เห็นผลลัพธ์ และรางวัลนั้นก็จะไม่มาถึงคุณ สำหรับใครที่ชอบคลิปสไตล์นี้กับคำถามใกล้ตัวที่เรายังไม่เคยเจอกันในห้องเรียน ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม RAKGUIDE ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม